สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อย มาเก็บภาพนะคะเป็นงาน ของพี่ชายนะคะ เมื่อเช้าพี่อ้อยต้องลงจากเชียงใหม่มาเนาะก็ด่วนเลยนะคะ อันนี้หลานๆนะคะ พี่ชายอยู่ใน ห้องเย็นนะคะ อันนี้นะคะ พี่ชายคนที่3นะคะในบ้านพี่อ้อยมีพี่น้องทั้งหมด10คนนะคะ พี่เป็นคนที่3ของลูกแม่เดียวกันเนาะ
แม่กินข้าวยัง หาข้าวหาปลากิน ไหนเอารูปรอมาติดด้วย
พระยังไม่มานะคะเพราะว่าเพิ่ง รดน้ำเนาะ รดน้ำแล้วก็เพิ่งจะบรรจุนะคะ วันนี้วันแรกนะคะยังไม่รู้ว่าที่จริงแล้วอ่ะ ตอนสมัยก่อนนี้เนาะตอนที่แม่กับเตี่ยพี่อ้อยนะคะก็จะไว้ วัด อารามหลวงนะคะตอนนี้ เหมือนกับ ทางหลานๆเนาะต้องการให้มาอยู่ตรงนี้นะคะเขาก็เลยเอามาไว้ที่นี่นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ย้อยเก็บภาพมาให้ดูเนาะ